งั้นนี่ไปทำงานก่อนนะไปแล้วนะครับ
จ้ะขับรถดีๆนะ
ครับ
อุ้ยแม่คะเนี่ย
จ๋าจ๋าลูกอุ้ย
ชุดนี้ก็สวยนะคะหนูอ้ยากได้อ่ะสั่งเลยไหม
โอ นี่ได้ สีเหลืองสีเหลืองสวยจังลูก
แม่ดูวงนี้สิ
วงที่นี่ห้ากะรัตเลยนะลูกนะ
โอ้ยเล็กไปนะหนูว่า
อุ้ย จริงก็เปล่าอุ้ยเดี๋ยวดูเปิดเอา
จะไปทำงานแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวจะไปแล้วพอดีวันนั้นลูกค้าไว้อะ
<laughs> โชคดีนะลูก
ครับแม่เปิ้ลยังไงเดี๋ยวดิมฝากดูแลแม่ดิมด้วยนะพอดีเขาไม่ค่อยสบายอะ หาข้าวแล้วก็ให้เขาทานยาให้เรียบร้อยด้วย
ได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
จ้ะนี่แม่ เลิกทำความสะอาดได้แล้วนะแล้วก็ไปนั่งคุยกับเปิ้ลคุยกับ คุณแม่แตนเขาเข้าใจเปล่า อย่าลืมทานข้าวอย่าลืมกินยานะ
จ้าลูก
งั้นนี่ไปทำงานก่อนนะไปแล้วนะครับ
จ้ะขับรถดีๆนะ
ครับ
อุ้ยแม่คะเนี่ย
จ๋าจ๋าลูกอุ้ย
ชุดนี้ก็สวยนะคะหนูอ้ยากได้อ่ะสั่งเลยไหม
โอ นี่ได้ สีเหลืองสีเหลืองสวยจังลูกอุ้ยสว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 ยราคาไม่แพงเลยลูก30,000
สวยกว่าใช่ไหม
กว่าบาทอุ้ยชุดหนึ่ง
งั้นเอาชุดนี้เนาะ
เอาไปเลยลูก
กดเลยใส่ตะกร้า
โอ
อุ้ยชุดนี้ก็สวยนะแม่
้ สวยสวยนั่นน่ะนี่ของนอกทั้งนั้นเลยนะ สวยจังเลยลูกเอาเลยลูกดิ
เอาเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลยใส่ตะกร้า นี่สั่งให้แม่หน่อยสิเนี่ยแม่อยากได้อ่ะ
ตอนนี้นะแม่
เนี่ย
เอาสีอะไร
แม่ชอบสีชมพ
เปิ้ล
เอา
ู
จ้า
สองสีเลย
เปิ้ล แม่หิวจังเลยอ่ะรบกวนสั่งอะไรให้แม่กินหน่อยนะ
แม่จะวุ่นวายอะไรอีกเนี่ย แม่ก็ไปหากินเองสิในครัว เดินไปดูซิมีอะไรก็กินกินไปเถอะ
ในครัวน่ะมันไม่มีของอะไรให้แม่ทำกินเลยนะลูก
เฮ้ยตาย
นะแม่รบกวนหน่อย
โอ้ โอ้ รอแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวสั่งให้โอ้ย
ขอบใจจ้า ค่ะ คุณแตน แก้วมังกรน่ากินมากเลยอ่ะขอชิมนะจ๊ะ
อ๋อไม่ได้นะคะคุณโอค่ะไม่ได้ค่ะดูแล้วมันช้ำอ่ะดูไม่น่ากินเลยอ่ะเดี๋ยวให้ลูกสาวฉันสั่งให้กินกันแล้วกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเอาไปทิ้งดีกว่าเนาะ
น่าเบื่อว่ะ สั่งอะไรดีเนี่ย
นี่เปิ้ล แม่ผัวเองเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลยเนอะแล้วยังจะมาป่วยเป็นภาระให้คนอื่นเขาด้วย นี่เมื่อตะกี้เนี่ยจะมาขอแก้วมังกรของแม่ไปกินน่ะโอ้ยแม่ไม่ให้หรอก
หนูก็เบื่อเหมือนกันแหละแม่ต้องมานั่งคอยดูแลอะ น่ารำคาญชะมัดเลย
นั่นน่ะสินี่ถ้าผัวเองไม่รวยนะแม่ไม่มาอยู่หรอกบ้านหลังเนี้ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวคนเจ็บบ้างคนป่วยบ้างโอ้ยน่าเบื่อ
เอานะแม่อดทนไปก่อนพวกมันนอกอ่ะมันก็อย่างนี้แหละ
เอออ่ะเองก็รีบๆสั่งซะจะได้จบ เดี๋ยวแม่เนี่ยขอเอาแก้วมังกรไปซ่อนก่อนนะเดี๋ยวมันมาขอกินอีก นี่หายากนะเนี่ยพันเนี้ย
แม่คะทานข้าวกันค่ะ
จ้า ได้เลยลูกโอ้โหซื้อมาซะเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้ยน่าทานจังเลยลูก
น่าทานไหมแม่ มา
นี่ของโปรดแม่ใช่ไหม
ใช่สิเนี่ยหนูสั่งแต่ของโปรดแม่มาให้แม่เลยนะ
แม่น่ารักจริงๆเลย
โอ้โห กับข้าวเยอะแยะเลยนะจ๊ะ
พวกนี้ไม่ใช่ของแม่หรอกนะนี่ของแม่อันนี้อ่ะเอาไปกินเลย
โจ๊กอีกแล้วเหรอ
ใช่สิ แม่ก็รีบๆไปกินนะจะได้กินยาเข้าใจไหมแม่ มา
ขอบใจนะจ๊ะ
อืม
อย่าหวังว่าจะได้ร่วมโต๊ะกับพวกเรานะแม่เนาะ
ใช่
แม่แล้วแก้วมังกรอ่ะ
เออใช่แม่ซ่อนไว้ที่ถังข้าวสารเนี่ยรอแป๊บนึงลูกนะเฮ้ยตายแล้ว
น่ากินจังเลย อุ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ยแม่เลอะเทอะหมดเลยอะ
แม่ขอโทษจ้ะเมื่อกี้มือแม่มันอ่อนแรงไปหน่อยอะ
แล้วทำไมไม่รู้จักกินให้มันดีๆฮะดูสิบ้านเลอะเทอะเลยอะ
แม่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะแม่ขอโทษ
นี่แม่ อุ้ย หงุดหงิดว่ะ อ่ะนี่เอาไปแล้วก็เช็ดให้สะอาดนะ อุ้ย น่าเบื่อทำอะไรก็ไม่รู้เรื่อง นี่มันใกล้เวลาที่ดิมจะกลับแล้วนี่นะ แม่คะมานี่ค่ะเดี๋ยวหนูทำเอง
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะแม่ทำได้
ไม่ค่ะไม่แม่นั่งนะคะแม่นั่งเลยนั่งตรงเนี้ย
จ้ะ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอคะ
จ้าโอ้โหขยันนะเนี่ยเปิ้ล
ไม่หรอกค่ะมันก็ยุ่งๆแบบนี้ทั้งวันแหละ
อ๋อ <laughs> ดีดีดี แม่ เป็นไงบ้างครับนี่กินข้าวกินยายัง
อืมเรียบร้อยจ้ะแม่ทำตามที่ลูกสั่งทุกอย่างเลยลูก
เหรอ ดีแล้วครับ
เออ ดีม
หืม
แม่ มีเรื่องอยากจะคุยกับดีมหน่อยนะจ๊ะ
เรื่องอะไรอะแม่ เอ้าแม่
อ๋อ
เรื่องอะไร
อ๋อคือ แม่อยากทำกับข้าวให้ลูกกินนะจ๊ะแม่อยากโชว์ฝีมืออีกนะแต่ว่าดีมอ่ะต้องพาแม่ไปซื้อของที่ตลาดนะ
เหรอนี่แม่ ยิ้มว่านะไม่ต้องลำบากไปซื้อของหรอกเดี๋ยวงี้เดี๋ยวเราอ่ะสั่งมากินกันที่บ้านนี้ก็ได้เดี๋ยวนิ่มสั่งให้
งั้นก็ได้จ้ะ
เนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวดิมแบบน้ำแต่งตัวก่อนนะ
จ้าลูก
เออ
นี่แม่ อย่าคิดจะบอกความจริงกับดีมนะ ถ้าแม่บอกอะเราได้เห็นดีกันแน่ อ่ะเอาไป
มาแล้วแม่ นี่
โอ
นี่นี่นี่
้
ของโปรดแม่ทั้งนั้นเลยนะนี่เป็นไง
โอ
นะ เย้อะไหม
ทำไมซื้อกับข้าวมาเยอะแยะงี้ล่ะลูก
<laughs> ของโปรดแม่ทั้งนั้นเลยไหมนี่
อืม
โอ้โห
โอ้โห
นี่ดีมกับข้าวเต็มเลยอ่ะดีมซื้อมาทานเหรอคะ
เออ
ใช่จ้ะนี่ผมซื้อมาให้คุณแล้วก็ให้คุณแม่ด้วยนะครับ
เฮ้ย ขอบใจนะจ๊ะ
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
อ่า
เอออันนี้แกบอก
ไม่ใช่ครับคือ อันนี้เนี่ยของคุณแม่ผมแล้วก็ของผมอะครับ
โอ้ โอ้
<laughs> แต่ว่า
จ้ะ
ของทั้งสองคนเนี่ยอยู่นี่
ถุงใหญ่มากเลยลูก
โอ้โห เบลอเลยแม่อะไรคะเนี่ยอยากรู้จังเลยอ่ะ
อ่ะ
เอ้
ลองดูจ้า
ย
แม่มาดูเร็ว
ของโปรดหนูแน่ๆเลยแล้วก็รู้ใจแม่ของโปรดแม่เหมือนกัน
แน่นอนดีมอ่ะเขารู้ใจใช่ นี่อะไรอ่ะ
อะไรวะ เฮ้ย ไงเนี่ย
นี่ดีมซื้อโจ๊กอย่างเดียวมาให้แม่กับเปิ้ลเหรอ
ใช่ ก็เหมือนกันกับที่คุณแล้วก็แม่ของคุณเนี่ย ทำกับแม่ผมวันนี้ไง
เฮ้ย
นี่แสดงว่าคุณ
ใช่ ผมติดกล้องวงจรปิดไว้ในบ้านเองอะ ตอนแรกก็ติดไว้เพื่อที่จะกันขโมยเข้าบ้าน แต่ที่ไหนได้ นั่นมันรู้นิสัยจริงๆของแม่คุณกับคุณ
แต่ดีมกำลังเข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิดเหรอ หลักฐานมันเห็นเต็มตาขนาดนี้คุณยังจะหาผมเข้าใจผิดอีกเหรอ นี่ ผมถามจริงนะ เวลาแม่คุณเนี่ย ผมทำดีให้ทุกอย่าง แต่เวลาถึงแม่ผมอะ ทำไมคุณถึงไม่ทำแบบนั้นบ้าง คุณทำแบบนี้มันใช้ได้อะเปิ้ล
เออดีมจ้ะลูกใจเย็นๆนะลูกนะฟังน้องก่อนนะ
ผมไม่ฟังครับแม่
อุ้ยอุ้ย
เพราะผมเห็นทุกอย่างหมดแล้วในวันนี้ แล้วถ้าคุณ อยากอยู่บ้านหลังนี้กับแม่คุณสองคน คุณก็อยู่เลยนะ ผมขอไม่อยู่
ทำไมอะคะ แล้วบ้านหลังนี้ทำไงอะ
เอ้า คุณอยากอยู่ไม่ใช่เหรอ คุณก็ผ่อนต่อเองดิ
คุณจะบ้าเหรอ ก็ฉันไม่มีงานทำอะฉันจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนบ้านราคาแพงแบบนี้
นั่นมันเป็นปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของผม คุณจะเป็นยังไงก็เรื่องของคุณ
โอ้ย
ไปเถอะแม่ ส่วนข้าวเนี่ย ถือว่าทำบุญเอาแล้วกัน
ดีม
เดี๋ยวก่อนสิดีมดีมอย่าเพิ่งไปสิดีม้
โอ ยมัวแต่มันนั่งเรียกอยู่นั่นแหละไปง้อผัวแกนี่เดี๋ยวไม่มีที่ซุกหัวนอนหรอกพวกเราอะ
ดีมดีมกลับมาก่อนนะดีม
ไปง้อมาให้ได้นะ
ดีม
ข้าวเนี่ยลูกฉันยกให้ถือว่าทำบุญทำทาน จ้ะ แต่แก้วมังกรเนี่ยฉันขอนะ
เออ ฉันโอ้ย ฉันก็อยากกินแก้วมังกรนะ โอ้เอาไปซะหมดเลย โอ้ยเอาไงดีวะเรา จะง้อสำเร็จไหมเนี่ย